โชว์ดิโอ้ดูดู
น้องทำไมกินข้าวแบบนั้นน่ะลูก วันนี้
ดูหลังอู้ดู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 แน่นั่นนั่นนั่น
มันนี่ วันนี้ทำไมลูกกินข้าวแบบนั้นน่ะ
นั่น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 เนี่ยที่น้ำหกเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยมันยกล้อหลังเนี่ยตูดมันก็เอ็นตุ้มทับน้ำไปเลย เอาอาหารให้ก็ได้
วันนี้ทำไมอ่ะ
จริงๆอาหารแสดงว่ากินได้อันนี้
โอ้ กำลังจะเล่นโยคะ
ไม่แล้ว
ทำอะไรแม่ตบหน้าแม่ ตบหน้าแม่เลยเหรอ เจ็บแม่เจ็บมันนี่ ยอมแล้ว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  ยอมแล้วจ้ายอมแล้วจ้า ทำอะไรกับหัวแม่ ทำอะไรกับหัวแม่ อย่าดึงหัวแม่ เอาเถอะไปนอนด้วยจี มานี่ อย่าดึง จุ๊บเหม่งไหมจุ๊บเหม่งไหม โอ้คันครับคันครับคันครับ โอ้ย โอ้ยทำอะไรแม่อ่ะ นี่ตัวแค่นี้นะเก่งนักนะ โอ้ยเจ็บ จุ๊บหน่อย มินนี่ มินนี่ มินหมานี่ มินหมา มินหมา โอ้ย โอ้เจ็บอ่ะ แม่เจ็บอ่ะแม่เจ็บอ่ะแม่เจ็บอ่ะ หัดจริงจังเลย
เมื่อเช้านี้เนี่ย ทำไมคุณต้องพูดโกหก ว่ากล่องนั่นเป็นของคุณ
ฉันขอโทษค่ะติ
นี่นะ
ฉันไม่ทันได้อ่านชื่อบนกล่อง
หยิบน้ำแดงมาให้หน่อย
ฉันก็รอของของฉันอยู่ มันน่าจะมาส่งวันนี้เหมือนกัน ก็ ของกระจุกกระจิกของผู้หญิงนะคะติ อย่าไปสนใจเลยนะคะ
อย่าเล่น ไม่ต้องเปิดก่อนมันกินอยู่ปิด
ทำไมติพูดกับฉันแบบนี้ล่ะคะ ติไม่รักฉันแล้วใช่ไหมคะ?